สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเก่งบ้านจนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถพี่โดนัทนะครับ
มือใดสิรวยวะ
ดีมเชงนะครับ
เป็นสร้างย่างดิ
ดีมเชง ข้างหน้านี้เป็นคาร์บอนแท้นะครับคิ้วครับ500นะครับ
คิ้วอยู่นี่ใช่ไหมครับ
มีตังมาเอาไป ชุดสีมันก็เป็นชุดสี
จกใจ ใครยังเนี่ยจกใจ
น้ำเงินแก้ว ตัดเทานะครับเทาแลมโบ ข้างหน้านี่เป็นดัมจอดนะครับ
ดำเจาะ
เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆล้อก็เป็นโยโก 1.2 นะครับ ยางหน้า 45/70 นะครับยางหลัง 45/90 ข้างหลังเป็นดุมย่อนะครับ เตอร์27นะครับ ดูดิ เอา26ดิเอาสเตอร์26นะครับ อาร์มดีสอาร์มดาวสว่างนะครับท่อก็ดาวสว่างนะครับ
โซโซ
ถ้ามีใจก็สปอนเซอร์มานะครับดาวสว่าง
โซโซโซ
โช้คพอดนะครับพอดฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีเนียมนะครับ ลงกึ่งช่างมอส
ปลอม
ถ้ามีใจก็สปอนเซอร์มานะครับ
ปลอม
แก่ตัว
กูได้มาคนทองปี
สเต็ปเครื่องก็
แท็กซามอน้ำ
เดิมแคม
เดิมแคมนะครับล่างก็เดิมนะครับ ข้องใจก็สกิดมานะครับ 5,000 บวกๆนะครับ
คันนี้เปิดราคาที่
เดี๋
800 ครับ มีใจมายกก่อนเลย
ยวเราจะสตาร์ทเสียงโชว์นะครับ
บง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 เฟต้า
เอาสตาร์ทให้เขาเบิ้ง
เอาแม่มานี่เสีย
ยังเสีย
ยอมสตาร์ท
เอา
พาสเตอร์
สตาร์ทให้เพื่อนมึง คนละสตาร์ทเอาเจ๊ นี่ครับลูกเดิมนะครับฟังจากเสียงก็รู้ครับ
ไม่ได้ทั้งตาเจอได้150 ปีบวก
อันนี้นะครับหาเนื้อคู่นะครับเจอได้ครับ วิ่ง1,000 เมตรนะครับ 5,000 บวกๆมีใจก็ แอดมา พร้อมวิ่งนะครับ ขี้กากก็ไปไกลครับ
โอ้ไปแล้วจ้ะ